สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ด่วนลาลีกาสเปนพูดถึงทีมชาติไทยหลังจารึกประวัติศาสตร์ดังถึงลาลีกาสเปนสเปนมีอึ้งเลยนะฮะหลังจากที่ลาลีกาสเปนโพสต์แสดงความยินดีความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ทัพช้างศึกทีมชาติไทยหลังสู่ฟอร์มจำรายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชีย คว้าตั๋วผ่านเข้าสู่รอบที่หกทีมสุดท้ายเอเชียนคัพสองพันสิบสามที่ประเทศกาตาร์โดยการเสมอกับซาอุดิอาระเบียทีมแกร่งจากตะวันออกกลางท็อปห้าสิบเอ็ดของโลกพร้อมกับจารึกประวัติศาสตร์ครั้งใหม่มากมายเป็นหนึ่งในสองทีมที่ร่วมกับเจ้าภาพกาตาร์ที่ไม่เสียเลยแม้แต่ประตูเดียวพร้อมจารึกประวัติศาสตร์ไร้พ่ายในรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก ตอนนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับ ทัพอันดับที่หกสิบแปดของโลกในวันที่สามสิบมกราคมนี้ ด่วนยูกิซังหัวหน้าโค้ชญี่ปุ่นประเดิมเกมแรกพาทีมชาติไทยเฉือนชนะคู่แข่ง สองหนึ่ง วันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งณเกโลลาบุงสกาโนในศึกฟุตบอลกระชับมิตรฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีลงสนามพบกับอินโดนีเซียโดยเกมนี้นะครับยูกิริชาร์ดสตราฟส์นะครับวางโจนาธานดูโซนี่เป็นกองหน้าคู่กับเคเรนส์ทดอนส์ไลอันโดยมีธนาวุฒิโพชัยและธนกฤษโชติเมืองปักสนับสนุนครับเริ่มเกมมา สิบสอง นาทีอินโดนีเซียได้ประตูออกนำไปก่อนจากจังหวะที่โดนี่ปามุงกัสเติมมาทางด้านซ้ายก่อนตัดเข้ากลางให้โทนี่เฟรนมันสยาแปเข้าไปอินโดนำก่อน หนึ่งศูนย์ และเป็นประตูเดียวในครึ่งแรกโดยครึ่งหลังนะครับมีการแก้เกมนะครับสำหรับยูกิซังโดยนาทีที่ หกสิบสาม ปริพันธ์วงศาได้บอลจากทางด้านขวาก่อนลากตัดเข้ากลางแล้วกดด้วยเท้าซ้ายบอลเสียบตะข่ายเข้าไปอย่างสวยงามสกอร์กลับมาเท่ากันหนึ่งประตูต่อหนึ่งในช่วงเวลาที่อยู่ๆนะครับทำท่าว่าจะไม่มีประตูเพิ่มเติมแต่แล้วทดเวลาบาดเจ็บจากลูกเต็มมุมบอลลอยมาถึงพิคเนตเหล่าวิววัฒน์นะครับยิงสวนด้วยเท้าขวาและเป็นประตูชัยตูมเดียวให้ทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบปีเอาชนะอินโดนีเซียไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับโดยสำหรับทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบปีจะทำการแข่งขันอีกหนึ่งนัดพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานชุดยูยี่สิบปีที่สนามมัดยาสเตเดียมในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบห้าจุดสามศูนย์ นาฬิกานะครับยอดเยี่ยมจริงๆยูกิซังหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นประเดิมเกมแรกพาทีมชาติไทยเฉือนชนะคู่แข่งอินโดนีเซียได้ สองหนึ่ง นะครับสุดยอดเปิดตัวอย่างสวยงาม เปิดกฎใหม่ฟีฟ่านะครับทีมชาติไทยรอบน็อกเอาท์อันดับโลกมีแต่ขึ้นไม่มีทางลด เกิดคำถามมากมายว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยยุคมาซาดะอิชิอิขึ้นท็อปหนึ่งร้อยของโลกเป็นที่โลดลอยแล้วแต่น่าเสียดายที่ในรอบน็อกเอาท์ทัพช้างศึกต้องไปเจอกับทีมที่มีระดับความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และมีโอกาสที่จะแพ้ อันดับโลกจะร่วงเกินท็อปหนึ่งร้อยเช่นเดิมหรือถูกเวียดนามแซงขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนตามเดิมหรือไม่ แต่ดูว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นเมื่อมีการเปิดกฎล่าสุดจากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าในรอบน็อกเอาท์เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ทีมผู้แพ้จะไม่มีทางอันดับโลกร่วงอย่างแน่นอนแต่ผู้ชนะอันดับโลกจะขึ้นตามเดิมโดยกฎใหม่นี้ประกาศใช้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด โดยกฎดังกล่าวนะครับจากการประกาศจากทางฟีฟ่าก็มีอยู่ว่าในการแข่งขันรอบน็อกเอาท์หรือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นต้นไปทีมที่ชนะจะได้รับคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งบวกตามปกติจากการแข่งขันในแต่ละนัดอย่างไรก็ตามหากทีมแพ้หรือเสมอ กับทีมอันดับโลกต่ำกว่าจะไม่เสียคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งโดยให้คิดคะแนนลบเป็นศูนย์นั่นเองสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของโค้ชญี่ปุ่นกุนซือมาซาทาดะอิชิอิสร้างผลงานกระหึ่มเอเชียจากผลงานชนะหนึ่งเสมอสองเก็บคะแนนโลกสูงติดท็อปของทัวร์นาเมนต์แมตช์ที่ สามสิบจุดห้าหก คะแนนอันดับโลกพุ่งขึ้นท็อปหนึ่งร้อยของโลกเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปีนะครับ ความรู้สึกแฟนบอลซาอุดิอาระเบียหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยของมาซาทาดะอิชิอิ สร้างผลงานสุดแกร่งในเวทีเอเชียนะครับลงสนามนัดสุดท้ายรอบเป็นกลุ่มกลุ่ม F โดยไทยเกือบมีโอกาสยิงประตูขึ้นนำซาอุดิอาระเบียในเกมนี้ถึงสองครั้งสุดท้ายจบลงด้วยผลเสมอซาอุดิอาระเบียทีมแกร่งจากตะวันออกกลาง ท็อป ห้าสิบเอ็ด ของโลกไปอย่างสุดมันครับผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายชนิดไร้พ่ายไม่เสียแม้แต่ประตูเดียว วันนี้เรามาชมความรู้สึกของแฟนบอลซาอุดิอาระเบียหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยของมาซาทาดะอิชิอิ คอมเมนต์ที่หนึ่งจะเป็นแชมป์แต่ไม่สามารถเอาชนะทีม ranking หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลกได้เนี่ยนะ คอมเมนต์ต่อมาพวกคุณมีศักยภาพเชิงรุกเพียงเท่านี้เองเหรอ คอมเมนต์ต่อไปในการเผชิญหน้ากับไทยทำได้เพียงแค่เสมอ ศูนย์ศูนย์ หากพบกับเกาหลีใต้ผลจะเป็นอย่างไรกันนะ คอมเมนต์ต่อมาฉันคิดว่าไทยมีการเล่นที่ดีเราจะเอาชนะพวกเขาไม่ใช่งานที่ง่ายนะ คอมเมนต์ต่อมาสิ่งที่ต้องทำหลังจากนี้คือคือเราต้องหาจุดบกพร่องเหตุใดจึงทำประตูไทยไม่ได้เลย คอมเมนต์ต่อไปค่าจ้างสำหรับโค้ชมีมูลค่าสูงมากเอาชนะไทยไม่ได้พวกคุณก็อย่าหวังที่จะไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกอยู่อีกไหม คอมเมนต์ต่อไปสำหรับผมผมมองว่าไทยเป็นทีมที่มีศักยภาพแต่ได้พวกเขาจำเป็นจะต้องเสริมทางด้านพละกำลังเข้าไปด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาจะคิดว่าการเผชิญหน้ากับไทยคืองานง่ายอย่างนั้นเหรอที่ผ่านมามันไม่ได้ง่ายสักครั้ง คอมเมนต์ต่อไปจะคิดว่าเราเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานในเกมนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาลุยต่อไปเก็บชัยชนะกับเกาหลีใต้และมุ่งมั่นสู่การคว้าแชมป์ คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับไทยแลนด์ผลสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ก็เหมาะสมแล้ว คอมเมนต์ต่อไปฉันคิดว่าไทยแลนด์เล่นได้อย่างสามัคคีกันขอชื่นชมในความเป็นนักสู้ของพวกเขานะ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์แข็งแกร่งกว่าที่พวกเราคิดเอาไว้นั่นไม่ใช่งานที่ง่ายสำหรับเรา และคอมเมนต์สุดท้ายเกมกับเกาหลีใต้ไม่ง่ายแน่เจอไทยยังชนะไม่ได้เลย ข่าวใหญ่ที่เวียดนามนะครับสามสิ่งสุดต่างเวียดนามไทยแลนด์เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน นัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนะครับในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ล่าสุดนะครับทางสื่อเวียดนามรายงานถึงผลการแข่งขันที่สุดแตกต่างระหว่างสองทีมยักษ์ใหญ่แห่งอาเซียนอย่างเวียดนามและไทย ซึ่งผลงานสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงโดยทางสื่อเวียดนามได้เปิดเผยถึงสามสิ่ง ซึ่งเป็นผลงานสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง ต่างจากผลงานของทีมชาติไทยเป็นอย่างมากในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์แมตช์ใหญ่ของเอเชียในครั้งนี้ โดยรายละเอียดมีดังนี้นะฮะเวียดนามลงสนามสามนัดรอบแบ่งกลุ่มแพ้รวดทั้งสามนัด ไทยลงสนามสามนัดรอบแบ่งกลุ่มไม่แพ้ใครเลย เวียดนามลงสนามสามนัดรอบแบ่งกลุ่มจารึกสถิติเสียประตูมากที่สุดในศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบสาม มากที่สุดที่แปดลูกส่วนไทยแลนด์จารึกสถิติหนึ่งในสองทีมร่วมกับเจ้าภาพกาตาร์ในศึกรายการเอเชียนคัพ สองพันสิบสาม ที่ยังไม่เสียประตูเลยแม้แต่ประตูเดียว เวียดนามหลังจบรอบแบ่งกลุ่มเอเชียนคัพ สองพันสิบสาม ได้จารึกสถิติเป็นทีมที่มีคะแนนอันดับโลกติดลบมากที่สุดของทัวร์นาเมนต์แมตช์โดยติดลบมากถึงลบ สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง คะแนน ส่วนไทยหลังจบรอบแบ่งกลุ่มเอเชียนคัพ สองพันสิบสาม ได้จารึกสถิติเป็นทีมจากอาเซียนที่มีคะแนนอันดับโลกบวกมากที่สุดของทัวร์นาเมนต์แมตช์บวกมากถึงบวก สามสิบจุดห้าเก้า คะแนนเป็นรองเพียงแค่สองทีมจากเอเชียอย่างอิรักและเจ้าภาพกาตาร์ และสุดท้ายที่สำคัญทีมชาติไทยในยุคมาซาดะอิชิอิทำอันดับโลกพุ่งแซงเวียดนามขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนครั้งแรก ในรอบหกปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม